One two โรงเรียนพาวุฒิวิทยาสวัสดีค่ะ พร้อมแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
Down by the river,
หก เจ็ด แปด หนึ่ง
under the old oak tree,
สอง สาม
I remember the first time you smiled at me.
สี่ ห้า หก เจ็ด แป ด
The sun was setting,
หนึ่ง สอง สาม
painting the sky.
สี่ห้า หก เจ็ด
And in that moment, I felt so alive.
แปด หนึ่ง สอง สาม
You were wearing that dress,
ห้า หก เจ็ด แปด
floral and blue, with the world around us.
หนึ่งสองสามสี่ห้า
It was just me and you.
หก เจ็ด แป ด
The air was warm and the stars shone bright.
หนึ่งสองสามสี่
We danced together in the moonlight.
ห้า หกเจ็ดแปด ห นึ่งสองสามสี่ห้า
There's love in the air. I can feel it now.
หก เจ็ดแปด
In every laugh and every vow.
หนึ่ง
It's the little things that show you care.
สอง สาม
Oh, darling, there's love in down by the river, under the old oak tree.
สี่ ห้า หก
I remember the first time you smiled at me.
เจ็ด แป
The sun was setting, painting the sky.
ด
And in that moment, I felt so alive. You were wearing that dress, floral and blue, with the world around us.
มองซ้ายขวา เพื่อนเรียบร้อย
It was just
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 เว็บเก็บอุปกรณ์ เปลี่ยนดัมเบล มองซ้ายขวาเพื่อนเรียบร้อย พร้อม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แป 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8ชก1 2 3 4 5 6 7 8หน้า1 2 3 4 5 6 7 8ล่าง1 2 3 4 5 6 7 8ปึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8ปึ๊บ1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8ปึ๊บเปลี่ยนอุปกรณ์1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เฉียง1 2 3 4 5 6 7 8หน้า1 2 3 4 5 6 7 8ข้างๆ1 2 3 4 5 6 7 8ยกขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8เปลี่ยนข้างโยก1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ยืน1 2 3 4 5 6 7 8โยกข้าง1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5วางวิ่งพร้อมกันนั่งปึ๊บนับ8 1 2 3 4 5 6 7 8ซ้าย1 2 3 4 5 6 7 8ขวา1 2 3 4 5 6 7 8ปึ๊บโอ้ยเก่งเลยตัวเอง1 2 3 4 5 6 7 8ปึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8ปึ๊บจับคู่1 2 3 4จับเพื่อนต่อตัว แต่ละมารวมตัวกัน โรงเรียนพาวุวิทยาขอขอบคุณค่ะ ขวาหัน ออกไป จบ